ศรีสุวรรณจ่อร้อง วิษณุ ปม ทักษิณขออภัยโทษเพราะอาจทำให้สังคมไทยขัดแย้งรุนแรงมากขึ้น กรณีที่นายวิษณุเครืองามรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ เปิดเผยว่านช.ทักษิณชินวัตรได้ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษมายังกระทรวงแล้วนั้น เห็นว่ารสกรมว.ยุติธรรมมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์ในทางที่เป็นคุณหรือเป็นโทษต่อผู้ที่ยื่นคำขอได้ทั้งสิ้น กรณีดังกล่าวหากรสกรมว.ยุติธรรมใช้อำนาจในการคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์ในทางที่เป็นคุณต่อนช.ทักษิณตามที่กฎหมายกำหนดก็อาจจะนำมาซึ่งความขัดแย้งของผู้คนในสังคมไทยที่รุนแรงมากยิ่งขึ้น และจะกลายเป็นตัวอย่างของการเลือกปฏิบัติอันขัดต่อรัฐธรรมนูญ อันเป็นเรื่องที่มิบังควรให้เกิดการระคายเคืองเบื้องยุคลบาทต่อพระมหากษัตริย์ด้วย ดังนั้นในวันนี้วันที่ 1 กันยายน 66 เวลา 13 นาฬิกาองค์กรรักชาติรักแผ่นดินจะนำความไปยื่นร้องต่อรสกรมว.ยุติธรรมที่กระทรวงยุติธรรมถนนแจ้งวัฒนะหลักสี่เพื่อขอให้ถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์ในทางที่ไม่เป็นคุณต่อนช.ทักษิณนายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด